ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉย ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไง เธอก็เลือนก็ไหลอยู่ดี ไม่ใช่ไม่ท้อก็คงแน่นอนไม่งอตลอด
เฮ้ยเฮ้ย เป็น มันขาดกันเลยนี่แม่โอ้ย
ฉันไม่อยากกอดแต่เธอยังมาขอตอบทุกวัน ฉันได้แต่นั่งทิ้ง แล้วเขียนข้างฟ้าทุกวัน ว่ากลอยเธอนั้น มันก็ยังงออยู่ดี เมื่อไหร่จะพอเดือนเพชรน้ำน้อยพรเป็นคนลองแต่ว่าเมื่อไหร่กลอยเธอจะเลิกงอลูกกบลูกอีสานเป็นคนลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
แม่หยังค่ะ
ให้ถามเนี่ย
แม่หยัง
เขาประกาศสาวพิตตี้สาวสวยจากดีข้อเจนอันนี้ไม่ยังออกมาครับนี่
อาฉันก็สวยมองไหนเบิร์ดเกตี้สะโพกหุ่นนม
บ่สวยจักมอง
ว้าย
มาอย่างก็ครับนี่
อามาแจกของรางวัลมาคืนกันไม่ให้พี่ให้น้องอ้าวอันนี้รางวัลใหญ่ค่ะว่าไปถือมาให้ไหนค่ะผู้ว่าเตย
แจกของรางวัลมีอย่างเนี้ย
รางวัลแรกค่ะเป็นแก้ว
แก้วเลยครับแจ็คไป
แก้วกันความร้อนใส่น้ำแข็งก็ได้ใส่น้ำร้อนก็ได้อันยาวยาวแก้ว แก้วสองใบรางวัลที่หนึ่งแก้วน้ำร้อนรางวัลที่สองกับแก้วน้ำร้อน
ครับ
รางวัลที่สามชุดแก้วหกหน่วย
รางวัลที่สี่
รางวัลที่สี่ของดีด้วยค่ะกระเป๋าเดินทางนะคะถ้าผู้ใดได้ไปแล้วบ่ได้อยู่บ้านค่ะเพราะว่าจะได้ชิมกับผัว
นี่ ไปกลับสิครับไปกลับใส่
นะ
กระเป๋าไปกลับใส่
กระเป๋าใบนี้นะคะว่าจะได้รับไปหอดบ้านสีเลยมักสีอาถรรพ์ค่ะได้ถิมกับผัวได้เก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้าลาบหนีจากบ้านเลย ขึ้นกำไรให้พี่ให้น้องกับบริษัทดีคอเจนเวลาเป็นหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้นึกถึงดีคอเจนได้ค่ะเด้อหาซื้อง่ายตามร้านขายยาด้วยค่ะ
แม่นแล้วครับ เรื่องสิเฮ็ดจังไดบัดนี้คันสิได้บัดนี้
เอาเมื่อนี้จะให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเขาถ้วยซอยกันท้ายซอยกัน
ตอบคำถามกับว่าเนี่ย
เอานั่นละค่ะห้าเพื่อนอื่นถ้วยสนอง
อืม
เอารางวัลแรก รางวัลแรกเป็นรางวัลแก้วนะคะน้องให้คุณเตยเป็นคนตั้งคำถาม
ครับ ครับ
แก้วน้ำร้อนเนี่ยค่ะที่เปิดให้เบิง
พี่น้องครับ นางเอก
มันเป็นยัง
มันหอน
โอ้ยเป็นยังแกน้ำร้อน
เอาแก้วใส่น้ำหอนมันก็หอนตัวกัน
เดี๋ยวมันเป็นยังไงครับ
ที่หาว่าหมอลำฉี่ตัวเนาะ
อาคำถามแรกครับผมพี่น้องเตรียมตัวไว้เด้อครับเด้อ
ครับชุดอัลบั้มชุดแรกของหัวหน้าวงครับน้องใหม่บนชุมแพครับเพลงเอียงครับพี่น้องครับเอามาเร็วๆวันนี้
ผู้ใดตอบได้แล้วยกมือมาเลยค่ะ
เอาเพลงเอียงครับ
มาเลยครับมา
อัลบั้มแรกของ
อัลบั้มชุดแรกครับ
เลย
น้องไม้เมียสุแพรอัลบั้มแรกของน้องไม้เมียสุแพรซื้ออัลบั้มเพลงหยัง
เพลงเอียงครับ
หนึ่งเอาแรงมากผู้ใดได้แรงมาก
เอาใบใบให้ใบให้นั่งนั่งไหมครับขึ้นซื้อว่านั่งขึ้นต้นว่านั่ง
นางชดานางชดา
ว่าเมียน
เอามาไปนางชดานะ
มันเพิ่นมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
เอา
ฟ้าถูก
เอียงครับแม่
ว้ายนางเอกหมอลำจำรักอาสวดนะคะ
นางเอกหมอลำช้ำรักเอ้าสวดสวด
อาจจะถ่ายรูปส่งบริษัทนะคะแม่ ค่ะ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  ขอบคุณหลายๆค่ะใส่กินเบียร์กันดีดี มั่งเงือซุ่มหนาเป็นที่ยืนซาบลาบเจ้ อัลบั้มแรกพากันยืนหือหมอยอยู่เว้ย เนื้อกระบอกออกมั่งเงือกระดอกกระเดียเถอะเดี๋ยวนี้เอารางวัลที่สองค่ะให้คุณยอดยิงเป็นคนถาม
แก้วน้ำห่อนคือเก่าเป็นมาครับ
แก้วคือกันขึ้นไว้บางไหนนี่ล่ะแต่ว่าคนละหน่วย
ครับ
ครับผมคำถามที่สองนะครับเนาะหัวหน้าผู้นำทีมงานน้องใหม่เมืองชุมแพ แสดงละครช่องเจ็ดเรื่องหยังครับ
เอามาเร็วๆครับ
เรื่องยังค่ะ
ผู้ใดได้เด้อครับ
บัดนี้
ฮะ
เด้อ
โอ้ยหักก็มีประโยชน์ตอนนี้แล้วเนาะ
อันไหนก็ครับ
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
ดังๆครับ โอ้ยผู้ใดถือเนาะบัดเนาะ
เอาให้เพื่อนก่อนอ่ะเพื่อนเพื่อน
คุณน้องหนึ่งมาผู้แรก
เออเพิ่นตอบก่อนหมู่
ก่อนเนี่ย
อามาค่ะรับรางวัลนะคะขอบคุณมากละครจับกลางนางเอกไงเล่นเป็นผสมเด้อกระเด้อเมียพญายเขาทราย
นะครับเนาะ
หากก็มีประโยชน์รอบนี้แล้วเนาะยืนวัดตำรวจหากก็ขึ้นออก
หาคำถามต่อไปครับ
แม่ป้าเจ้ามาบ่ท่านโมถัดเรียนมาใหม่เด้อ อันรางวัลที่สามอันนี้เป็นชุดแก้วหกหน่วยเด้อค่ะเด้อกันน้ำห้อนบ่ได้ใส่น้ำห้อนแตกอย่างเดียวรุ่น
ครับ กินเบียร์นะฮะนี่หน้าเวทีก็ได้
แม่นอยู่กับเอาตอบเอาถ้วยมาบัดนี้คุณยอดยิง
คำถามที่สามนะผมรางวัลใหญ่เด้อ สำนักงานของหมอลำน้อมเกล้าลูกอีสานตั้งอยู่อำเภอไหนครับ
เอาเร็วๆครับเร็วๆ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 
เปิดยกมือขึ้นแลนมายกมือขึ้นมาแล้วคุณ
ไหนเสียไหนครับโอ้มาแล้วมาแล้วเสียแดงครับอำเภอไหนครับ
แพขอนแก่น
โอ้ถูกต้องครับรับไปเลยครับผมชุดแก้ว
อันนี้
เดี๋ยว
ถ่าย
หกใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รูปถ่ายรูปนะคะ
นะครับ ครับผม
รางวัลสุดท้ายและท้ายสุดที่ถามพ่อแม่พี่น้องว่า น้องใหม่เมียงสุแพ้เพิ่นแยกออกจากวงเก่าวงเดิมของอาจารย์สมานศิลามาเฮ็ดวงใหม่ซื้อวงหยังผู้ใดตอบได้
เอา
แลนมาค่ะแลนมาเลยยกมือแลนมา
มาครับมามามาเลยมาเลย
ไม่โยผีครับไม่
ซื้อคณะใดค่ะแลนมาเลยได้กระเป๋าบ่ได้ถิ่มกับผัวดอกโอ้ยมันมีผู้กล้าแลนมาตอบ ไม่เธอเลยอยู่กับบ่มีปัญญาตอบหากิน
แยกจากวงไหนครับแยกจากวงใด
แยกออกจากสมานศิลาซื้อวงหยังค่ะ
ทั้งพี่ครับคุณลูกกบมาแล้วครับมาแล้วครับอันไหนครับ
หนึ่ง น้องกาลุยสา
มอแมน
บอแมนครับยังไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่ครับเอา
เอา บ่แม่นจังไหนซื้อคณะเจ้าของแหม
เพิ่นแยกมาจากวงใดสเนี่ย
เพิ่นแยกเพิ่นแยกมาเฮ็ดวงเองซื้อหยัง
อะไรครับ บอแมนครับสาวน้อยเพชรบันแพงกับบอแมนครับ
โอ้ยไปไกลๆพุ่นน่ะสาวน้อยพุ่น
ถึงแล้วครับคุณลูกกบก็สั่น
พี่อยู่ฟังพี่ เสียใดเสียพุ่นติ
เออวันนี้ผู้ใดบอก
โอ้ยไม่แต่ผู้เมาเหล่ามาตอบมาเงือตัวนี้ ตั้งไม้สะดอกเอาไม้กลับไปนั่งไม้น้องไม้แม่น้องไม้แม่สุแพทย์อันซื้อเพิ่น
เอาไหมครับ
แต่ค่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาตั้งวงไม้ซื้อคณะหยัง
เอาตอบไหมครับ
ผู้เก่าบ่ให้ให้ผู้ใหม่
คณะอย่างก่อนครับ
อันนี้ผู้เก่าผู้ใหม่ ค่ะค่ะบ่ได้ บ่ได้ค่ะ เอาตั้งคำถามใหม่ตั้งคำถามใหม่คนสิงง
เอาเอาไหมเอาไหม เอาคำถามไหมครับเอาพี่กบ
นางเอกไงน้องไม่เอา โอ้ยอยาก
พลาดไปแล้วครับไปอยู่ใสวังหันเนี่ย
อยากเล่นมาตอบก็บอกพอถือน้อมเกล้าเมืองอีสานครับเพราะนั้นแม่นตบหนังสือปอใดเนาะบ่ได้ ลูกอีสานอ่านเป็นเมืองอีสานเอาเอาเอาตอบคำถามใหม่เด้อค่ะเด้อ โอ้ยบัตรทุกสีไปยุคแกนนครพุ่นน่ะ เงืดกระดอกกระเดียดจะมิจะพูด เอามันสิเสียเวลา ถามยังดีนอ วงน้อมเกล้าลูกอีสานนำโดยนางเอกนายน้องไม้มิสุแพ้ มีบริษัทใดมาสนับสนุนเยอะมากหนึ่ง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 เอาแลนมาเลยค่ะหนึ่งตัวอย่างผู้เก่าบ่หายเด้อค่ะเด้อผู้เก่าบ่หายผู้เก่าบ่หาย
มาเลยครับมาเลย
แลนมาเลยค่ะแลนมาเลยแลนมาเลยค่ะบริษัทยัง
หน้าเวทีครับ
เอาฝั่งนี้ก็ได้ครับ
บอแมนครับ
ยังไม่ใช่นะครับ
ดีคอเจน
นี่คอนเจนครับ
โอ้ถูกต้องแล้วครับดีคอเจนครับ
เอามาฟังพี่ดีข้อเจน
ทางไหนเอ้าคือไหลมองเหรอ
ดีข้อเจน โอ้ยอันพูดตอบที่ร้านไม่ใช่ชีเราบริษัททอมไล่ไดมอนด์หาแต่แจกยัง
รับรางวัลจากน้องลูกกบนะครับ
อ่ะ คุณแม่หันหน้าไปตั้งพูนทรงบริษัทขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะค่ะค่ะ กลับไปให้ได้ชิมกับผัวอีหลีเด้อ
เอาพี่น้องครับบัตรสวดไทยอ่านิโคเจนนะครับน้องบริษัทในครับมอบให้นะครับรางวัลนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ง่ายกระดอกกระเดียดจัง ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะกับบริษัทดีคอเจนและเคมิวกราบสวัสดีพี่น้องท้องสถาน
แอน